ส้นมาโดนฟาวแน่ๆครับแต่เห็นว่าเป็นลูกได้เปรียบครับเล่นต่อไปแล้วสุดท้ายได้ประตูขึ้นนำครับ
โอ้โหนี่ครับคือถ้าไม่ให้ลูกได้เปรียบนี่ก็คือนี่ครับสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้เล่นแหละครับแล้วมันก็เป็นประตูด้วยเพื่อนเรียกแล้วหน้าปากประตูพักอกเข้าไปเลยครับนี่ครับ
หมายเลข9ในหมายเลข8ครับพงศกรศรีลาพัฒน์ครับ
โอ้โหเอาแล้วครับแล้วจังหวะที่ยัดมาบล็อกไม่ได้ครับ
โอ้โห
แม่ตัดกลับมานี่อบจ.ชัยนาทได้2ประตูเลย
โอ้กะว่าจะเอาคืนกลับมาอย่างรวดเร็วครับแต่ยังไม่เป็นประตูครับสำหรับอบจ.ชัยนาทเป็นลูกเตะมุมครับ
ทีมแชมป์ตกรอบไปแล้วนะครับแชมป์เก่าตกรอบไปแล้วกับกันทรารมอันนี้คือทีมรองแชมป์ครับอบจ.ชัยนาทครับ
โอ้แล้วตอนนี้ตามหลังอยู่ด้วยครับประตูหนึ่งครับเอาครับมาดูกันว่าอบจ.ชัยนาทจะตีเสมอได้เมื่อไหร่ครับจังหวะนี้สับด้วยซ้ายแล้วจะสับดับสองลูกติดเซฟอีกแล้วครับ
โอ้โหยังไม่ได้ครับยังไม่ตายครับแล้วจะขึ้นไปโต้กับลูกที่ดักได้อบจ.ชัยนาทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมาทางซ้ายแหย่เหยียบบอลลื่นแล้วยังไงครับดึงรอจังหวะก่อนให้บอลมาในกรอบเขตโทษล็อกเข้าซ้ายจ่ายมาจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าบุกมาเป็นพายุเลยครับสนามชัยเขตและจังหวะนี้ จุดพลุมาบอลไม่ออกครับ บอลเป็นของชัยเขตอีกครั้งแล้วก็โดนเตะ ออกไปครับแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับของอบจ.ชัยนาทดูครับจังหวะยิงดาบแรกเนี่ย ปัดออกมาแล้ว จริงๆนี่ เอาครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าอบจ.ชัยนาทนี่มาดุเหลือเกินครับตอนนี้ จะทำยังไงดีครับ5 นาทีผ่านครับตามหลังอยู่1ลูกครับ เอาครับจ่ายมาจังหวะสั้นๆตรงนี้ด้านขวาเจอบังอยู่ ยังพลิก เข้าไม่ได้โอ้ปั๊มบอลจังหวะนี้เสียบอลให้กับสนามชัยเขตต้องเตะทิ้งออกมา แล้วก็มาตกที่อบจ.ชัยนาทอีกครั้งครับ แล้วก็ มาทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ขนานมาอ้าวเสียบอลให้กับสนามชัยเขตจังหวะนี้แม่ยังตามมาเก็บไว้ได้ครับอบจ.ชัยนาท แล้วพาไปเองครับตอนนี้ครับปฏิรูปไหลออกมาเล่นจังหวะเดียวกันกลับมาที่ปฏิรูปใหม่ปฏิรูปออกมาทางขวา ตรงกลางมีแล้ว ให้มาครับจังหวะนี้จะล็อกไม่ผ่านแล้วจะโดนซ้อนโอ้โหยังเอาตัวรอดมาได้ครับอบจ.ชัยนาทแล้วจ่ายมาเข้าพื้นที่กรอบเขตโทษเจอดักแล้วปั๊มมาเข้ามาทางด้านขวามองหาเพื่อนจะเลือกยิงหรือจ่ายหาแล้วยิงเรียบร้อยครับตีเสมอครับ1-1ครับโอ้โห มุมเหมือนจะไม่มีครับแต่ทำสำเร็จครับธนพัฒน์ยิ่งมีอยู่ครับ
ใช้ความพยายามอยู่สักพักเลยครับทางด้านอบจ.ชัยนาทครับแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอแล้วครับจังหวะนี้ครับ จังหวะจะเคลียร์บอลจะขึ้นบอลของสนามชัยเขตไม่ขาดครับสุดท้ายโดนลงโทษเลยครับดูจังหวะนี้ครับนี่ครับ เคลียร์ไม่ขาดครับแล้วกระชากเข้ามาตรงกลางประตูแล้วก็ซัดลูกนี้ขวาเข้าไปครับธนพัฒน์ยิ่งมีอยู่ครับเสมอ1-1แล้วครับคู่นี้ครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเอาประตูตีเสมอกลับมาได้อย่างทันควันครับสำหรับรองแชมป์เก่าครับอบจ.ชัยนาทครับ
โอ้ตัดกลับมานี่มีการฟาวเกิดขึ้นหน้ากรอบเขตโทษของอบจ.ชัยนาทครับโอ้โหเร็วกว่านี้ก็ฟาส8ฟาส9แล้วล่ะครับ
โอ้โหนี่ ตัดมาแต่ละทีนี่อยู่หน้าปากประตูกันแต่ละรอบแล้วครับ
โอ้โหแม่นี่ไม่รู้ว่าดูฟุตบอลเจ็ดสีหรือวันลุมพินีแล้วครับแม่แลกกันทีต่อทีครับ เอาครับมาดูจังหวะฟรีคิกได้ลุ้นของทางด้านสนามชัยเขต
โอ้แล้วจังหวะฟรีคิกนี่ได้ลุ้นเลยครับ ต้องบอกว่าดูครับมุมถ้ามุมนี้เนี่ยกว้างมากๆครับเลือกยิงได้ครับ ต้องดูว่าสนามชัยเขตจะเล่นอย่างไรครับโอ้ยานภัทรนี่ต้องสั่งกำแพงครับขอละเอียดหน่อยครับแล้วดูครับเสาสองก็มีตัวค้ำอยู่
แม่เลือกใช้กำแพงแค่2คนด้วยครับแล้วปั่นมาลูกนี้ทุบลงไปได้แล้วเตะทิ้งลงไปก่อนเลยครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่ายิงผ่านกำแพงมาได้แล้วครับแต่ยังไม่ผ่านมือยานภัทรนะครับ
โอ้ถ้ามันแบบนี้ครับขอคนละแชร์เลยครับท่านผู้ชมดูจังหวะอุ้ยและกำแพงครับกำแพงมันรั่วครับโอ้ดีทางด้านยานพัฒน์มาคว้าไว้ได้ครับ
โอ้โห กำแพงแตก โอ้โหนี่ไม่ละเอียดครับกำแพง เอาครับ
ท่านผู้ชมในช่วงบ่ายอย่าหนีไปไหนครับต้องบอกว่าเอกทุกคู่แหละครับ
โอ้ เอาครับมาดูครับอบจ.ชัยนาทจ่ายมาแล้วครับคราวนี้มีพื้นที่กระชากมาด้านขวาสะดุดล้มผู้ตัดสิน
โอ้ไม่ว่าอะไรครับแล้วจะโต้กลับสนามชัยเขตเปิดมาจังหวะนี้มีด้านหน้าอยู่แล้วฝากบอลมาเพื่อเติมมาทางขวาในกับกระโดดหนึ่งคนทางขวามีให้มาจังหวะนี้มีโอกาสสุรพัฒน์ได้ซ้ายแล้วก็เป็นประตูเลยครับ2-1ครับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหจากจุดเริ่มต้นที่บุกอยู่ดีๆครับแล้วโดนตัดแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับไม่ให้ฟาวล์แล้วสุดท้ายเจอโต้กลับมาแล้วสนามชัยเขตทำได้ครับสุรพัฒน์ใหม่เมธีแล้วก็ยิงคมจริงๆครับดูอีกทีครับจังหวะที่แน่ครับ แม่ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ตรงนี้แหละครับแล้วจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นนะครับเจอเกมโต้กลับของสนามชัยเขตแล้วสุดท้ายมาจบที่สุรพัฒน์เนี่ยครับโอ้และยิงดีจริงๆครับหมดสิทธิ์รับเลยครับยานพัฒน์มีผิวครับ
โอ้เอาแล้วครับ2-1คู่นี้เดือดเดือดเลยแหละครับแม่พลิกไปพลิกมาแล้วเชื่อว่ามีประตูเพิ่มแน่นอนครับต่อจากนี้ครับ จังหวะเมื่อสักครู่ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์นะครับแล้วพลิกมายัดมาเสาแรกรับไว้ได้ครับทางด้านภูวดลกุดโตครับ
โอ้โหนี่ ยังไม่ถึง10 นาทีนี่โอ้โห3 ประตูไปแล้วครับเกมคู่นี้ เอาครับเปิดบอมมาตรงนี้ลึกมาให้ถึงมือยานพัฒน์ครับ เอาครับ โยนสั้นๆมาครับยานพัฒน์ ขึ้นมาทางด้านซ้าย แล้ว จ่ายมาขนานเส้นมาจังหวะนี้เสียบอลแล้วแหมผู้เล่นของสนามชัยเขตลื่นครับ ยังเป็นบอลของอบจ.ชัยนาทอยู่ขึ้นมาตรงกลางบ้างครับข้างในมีแล้วจ่ายมาทางซ้าย แล้วหาอยู่ตัวครับธนกร จ่ายสุดเส้นหลังพลิกไม่ได้ครับกลับมาที่ธนกรเล่นบอลแคบๆตรงนี้แล้วเสียบอลครับ สนามชัยเขตจะโต้กลับขึ้นมาด้านขวาแล้วกระชากครับมีความเร็วแล้วตรงกลางแม่จ่ายบอลเบาไปนิดเดียวครับ
แล้วทางด้านอบจ.ชัยนาทจะโต้ขึ้นมาบ้างครับแม่จังหวะจ่ายทะลุนี่มันดักไว้ได้แล้วครับสั้นไปหน่อยครับ ดึงรอนิดนึงครับทางด้านอบจ.ชัยนาทและค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นไปใหม่ครับในกรอบเขตโทษดักได้แล้วเพื่อนมาต่อสองโอ้โหเซฟไม่ได้ซ้ำอีกทีสกัดไม่ได้ยังไม่ตายครับ ได้บอลอยู่อบจ.ชัยนาทล้อเหลี่ยมขวาซัดไปวันนี้สกัดไปได้ครับสามดาบยังไม่ตายครับโอ้โหคนหรือซอมบี้ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าภูวดลกุดโตครับวันนี้นี่งานชุกเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของสนามชัยเขตเนี่ยก็เซฟดาบนี้ไปได้แล้วดาบ2เนี่ยยิงมานี่โอ้สุดปลายเท้าของเกมรับสนามชัยเขตละครับ
เหมือนจะเป็นสุรพัฒน์ครับขาขวาได้ยืดอย่างกับลูฟี่ครับโอ้สกัดไปได้ครับไม้ครับ
ยังไม่จบครับจังหวะนี้ยกมาในกรอบเขตโทษแล้วมองหาเพื่อนหาจังหวะยิงไม่ได้คืนกลับมาแล้วยิงบดนิดนึงแล้วโอ้โหมันหักเสาสองออกไปอย่างน่าเสียดายครับ
โอ้ผู้ว่าโดนใจหายแวบเลยครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่นี่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับโอ้
โอ้แล้วดูครับจังหวะที่ไหลมาแล้วจตุพัฒน์เนี่ยแม่เหมือนฉลับครับ ฉลับนิดนึงครับ เอาครับเป็นลูกเตะมุมของอบจ.ชัยนาทอีกครั้งครับเล่นสั้นๆมา แล้วถ่ายออกขวาเปิดพื้นที่แล้วมองหาข้างในจ่ายยัดมาสุดเส้นแม่ยังพลิกมาได้แล้วรับไว้อยู่ครับภูวดลดึงจังหวะให้ช้าลงก่อนครับ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับทางด้านอบจ.ชัยนาทครับและจะได้โต้ขึ้นมาครับสามชัยเขตจังหวะนี้ดักไว้ได้ครับปล่อยออกไปเลยครับ โอ้โหคู่นี้มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
ช่วงเช้านี่ก็เปิดหัวว่ามันแล้วครับแม่เปิดหัวช่วงบ่ายก็มันไม่แพ้กันครับสนามชัยเขตกับอบจ.ชัยนาท
และเชื่อว่าคู่ต่อจากนี้น่าจะเข้มข้นเหมือนกันแหละครับท่านผู้ชมฝากเลยครับกดไลค์กดแชร์เลยครับติดตามให้ดีครับทุกช่องทางออนไลน์ครับ ใครจะได้ไปต่อในรอบ32ทีมสุดท้ายครับมาดูกันก่อนครับคู่นี้
ครับผมเอาครับเปิดยาวมาครับภูวดล จะให้ไปถึงข้างหน้าทันไม่ทันครับทันไม่ทันทันอยู่แล้วแตะมาและจะเอาลูกเตะมุมผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
แม่ก็ฟ้องแล้วครับทางด้านนวินเมฆว่ามันยังไม่ออกแล้วครับอาจารย์
โอ้รู้สึกก็แบบแอบหงุดหงิดเหมือนกันครับ
ได้ลุ้นครับทางด้านช้างป่าพิฆาตครับสนามชัยเขตครับ วันนี้เจอช้างป่าพิฆาตเจอนกใหญ่พิฆาตแล้วก็เอาสิครับ
โอ้ดี
เตะมุมครับ เปิดมา ไม่ถึงครับดักได้เอาแล้วมีโอกาสให้มาในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้ซัดเลยครับโอ้โหยานภัทรยังปัดออกไปได้ครับ
โอ้โหนี่คือมุมที่ดีที่สุดในการยิงนะครับเพราะว่ามันไม่มีมุมเหลือแล้วครับต้องตัดสินใจยิงด้วยซ้ายแต่ยานพัฒน์ครับยืนดักอยู่เสาแรกครับปัดทิ้งออกไปก่อนครับ ถือว่าเป็นอีก super save ครับของยานพัฒน์มีผิวครับยังคงเป็นลูกเตะมุมอยู่ เอาละครับ ยังไงครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้แล้วยังพลิกได้ไหมพลิกมายิงลูกนี้โอ้โหทางเสาสองไปยังน่าเสียดายครับ
โอ้นี่หันไปมองผลงานนึกว่าหายแล้วครับจังหวะยิงของสนามชัยเขตครับไม่ได้ครับ ดูจังหวะภาพช้าครับนี่ครับพลิกมาจังหวะนี้ยิง ทางด้านยานพัฒน์นี่ได้แต่หันไปมองแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ ใช่ว่าสนามชัยเขตจะไม่มีโอกาสครับพอมีโอกาสอยู่บ้างครับลุ้นประตูที่3แต่ยังทำไม่ได้ครับเอาครับอบจ.ชัยนาทขึ้นมาเข้าสู่ช่วง2นาทีสุดท้ายในครึ่งแรกครับ เปิดมาติดครับเป็นลูกทุ่มของอบจ.ชัยนาท
บอกเลยว่าแค่ประตูเดียวเนี่ยยังวัดอะไรไม่ได้เลยครับได้เปรียบอยู่นิดเดียวเท่านั้นครับทางด้านสนามชัยเขต นี่ครับโค้ชวุฒิไกรชัยกวดครับกุนซือที่ พาสนามชัยเขตเข้ารอบสุดท้าย ครั้งหนึ่งแล้วครับในสมัยที่ยังเป็นแชมเปี้ยนลีกครับ ตรงนี้ให้ ผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์แล้วครับฟาวล์ของทางด้านสนามชัยเขตครับได้ฟรีคิกครับอบจ.ชัยนาท ปฏิรูปวงเทพครับเนี่ยซ้ายปฏิรูปนี่ครับ เอาครับมาดูว่าซ้ายของเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ต้องบอกว่ามุมตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างแคบเกินไปครับ ก็ต้องอาศัยว่ายิงยัดแล้ว รอเข้า tap in แล้วครับ ต้องดูครับ ปฏิรูปเลือกยกมาจังหวะนี้เตะสกัดทิ้งแล้วสนามชัยเขตเก็บบอลได้จะโต้กลับมาใช้ speed ความเร็วเหนือกว่าแล้วแต่ความแข็งแกร่งสู้ไม่ได้ครับอบจ.ชัยนาทเก็บบอลไว้ได้จ่ายขนาดเส้นมาด้านซ้ายไม่แม่นเพื่อนครับเก็บเป็นของสนามชัยเขตอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสียบอลให้กับอบจ.ชัยนาทจะขึ้นมา เอาละครับ ซ้ายเติมไปแล้วออกขวาจังหวะนี้ต้อง speed มาเก็บบอลเอาละครับ มองหาเพื่อนข้างในเตะยัดมาลูกนี้ฉลับออกครับเป็นลูกเตะมุมของอบจ.ชัยนาทอีกครั้งครับ
เอาครับได้ลุ้นจากเตะมุมครับ แม่ไม่มีพายัพศรีพนมวันนี้ครับ ก็โดยรวมแล้วยังดูแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับอบจ.ชัยนาทแต่ว่าเป็นทางด้านสามชัยเขตเนี่ยที่ใช้จังหวะตัดโต้แล้วก็จบสกอร์ได้ดีเลยครับนำไปก่อนตอนนี้ ให้มา เรน่าปรับเขตโทษล็อกเข้าขวาแล้วมีโอกาสได้สองลูกนี้สกัดไม่ได้ซ้ำอีกทีนึงข้ามคานครับโอ้โห
โอ้โหนี่โอกาสเรียกว่าจ่าๆแล้วครับสำหรับลูกยิงของจตุพัฒน์พันนินครับแต่ลูกนี้เนี่ยยิงแล้วมันกดไม่ลงครับนี่ครับฉลับมานี่เข้าทางจตุพัฒน์แล้วครับ แต่ยิงลูกนี้นี่เหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับนิดเดียวเท่านั้นนะ
เจ้าตัวก็เสียดายครับเป็น action สุดท้ายครับเป็นจังหวะยิงสุดท้ายครับและสนามชัยเขตก็นำทางด้านอบจ.ชัยนาทอยู่ที่2-1ในครึ่งเวลาแรกแหละครับ
แน่นอนนะครับว่าครึ่งหลังต่อจากนี้นี่ ได้ลุ้นแล้วครับ ว่ารูปเกมจะออกมาเป็นอย่างไรครับ แม่ สนุกจริงๆครับดูครับนี่ครับประตูขึ้นนำครับ และหลังจากนั้นนี่นำได้ไม่นานครับเอาคืนมาได้ครับตีเสมอเป็น 1-1 ครับ แล้วนี่คือประตูขึ้นนำครับโอ้โหแล้วต้องบอกว่ายิงดีจริงๆครับ 2-1 ครับสนามชัยเขตขึ้นนำครับ
โอ้โหแม่ต้องบอกว่าในกลุ่มที่3นี่ครับทีมวางอย่างกันทารมแชมป์เก่าตกรอบไปแล้วนะครับก็ยังมีทีมวางหนึ่งทีมนั่นคืออบจ.ชัยนาทเท่านั้นแหละครับนี่ฮะจะได้ไปต่อหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีก15นาทีนะครับตอนนี้สนามชัยเขตนำอยู่นะครับเดี๋ยวให้ชมไฮไลท์กันสักครู่ก่อนครับก่อนที่จะไปดูบรรยากาศพักครึ่งครับต้องบอกเลยว่าน้องปุ๊กเนี่ยเดินลงไปแล้วครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับต้องบอกว่าวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งครับอัฒจันทร์ของเราเต็มแล้วตอนนี้กำลังจะขี่คอดูกันแล้วฮะตอนนี้ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
เออนะฮะแน่นอน
มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่เพื่อนผู้หญิงผู้ชายคุณพ่อคุณแม่มาทุกรุ่นแหละครับ
ครับผม
นี่มานั่งเกาะเบาะผมข้างหลังเนี่ย 2-3 คนเนี่ย
<laughs>
หลานเจ้าลีโอ
หลานจะ
น้องอะตอมนะเป็นไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกครับ
นี่ครับประตู ขึ้นนำครับของสนามชัยเขตครับ หลังจากนั้นครับนี่ครับได้ประตูตีเสมอครับ อบจ.ชัยนาทครับลูกยิงของธนพัฒน์ยิ่งมีอยู่ครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยสนามชัยเขตได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับจากสุรพัฒน์ใหม่เมธีครับ และโอกาสของอบจ.ชัยนาทมีเยอะมากครับจังหวะนี้แต่นี่จังหวะที่ภูวดลนี่ออกแรงเซฟครับ
แม่จริงๆก็มีโอกาสเยอะมากทางด้านอบจ.ชัยนาทครับแต่ว่านี่ครับมาน้อยๆครับแต่มาทีนี้ได้หนักครับทางด้านสนามชัยเขตครับ
ต้องบอกว่าสนามชัยเขตสู้กับรองแชมป์ได้อย่างมันจริงๆครับไม่ได้เกรงกลัวอยู่แล้วครับ โอ้นี่ครึ่งแรกครับ จบด้วยการที่สนามชัยเขตครับนำอบจ.ชัยนาทอยู่2-1ครับ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างสนามอุ้ย